สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่วงภาษาอังกฤษเมียฝรั่ง หายหน้าหายตาไปนานมาก ไม่ได้ไปแอบซุ่มกินเยอะหรืออะไรยังไงนะคะ ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนว่าไม่ได้อ้วนนะคะ ตอนนี้กำลังท้องอยู่ เพราะฉะนั้นจะมงจะเม้นอะไรก็เกรงใจคนท้องนิดนึงนะคะ วันนี้ภาษาอังกฤษเมียฝรั่งกลับมาเพื่อให้ทันเหตุการณ์จะไม่พูดถึงคำนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าต้องตามกระแสนิดนึง คำนี้มันเป็นคำที่แบบกำลัง talk of the town กันเลยนะคะ ก็เลยต้องพูดถึงนิดนึง คำคำนี้จะเป็นคำอื่นไปไม่ได้ค่ะ นอกจากคำว่า same me time young same me time young เวลาพูดเร็วๆมันก็เลยจะกลายเป็นคำว่า same me time young เชื่อว่าหลายคนนี่ต้องเคยดูคลิปนี้แล้วก็งงเหมือนกันดิฉันก็งงค่ะ เพิ่งดูไปเมื่อวันก่อนสองรอบก่อนไปอาบน้ำก็ยอมแพ้ไง งงไม่เข้าใจว่าต้องการจะสื่อถึงอะไร ก็ไปอาบน้ำตอนอาบน้ำก็ยังงงอยู่ ก่อนนอนก็มาคิดอีกรอบว่านี่หมายถึงอะไร same me time young เขาพูดถึงคุณแซมมี่หรือเปล่า หรือว่าอะไร ก็ยอมแพ้ก็เลยหลับไปวันต่อมาตื่นขึ้นมาก็เลยมาเปิดดูคอมเมนต์แล้วก็ดูใน Facebook เพื่อนเนาะก็เห็นทุกคนหลายคนละพูดถึงคำคำนี้ สรุปว่าคำคำนี้ก็คือ same me time young same ก็คือเหมือน me ฉัน time เวลาหรือตอน young เด็ก ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องการจะบอกว่าตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ง่ายๆ ทีนี้เราจะบอกว่าตอนที่เรายังเป็นเด็กจะพูดได้ถูกพูดว่ายังไง มันก็ต้องมาคุยกันถึงเรื่อง tense เรื่อง grammar นู่นนี่นั่น ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อฉันว่าทุกคนที่เคยเรียนภาษาอังกฤษมา พอพูดถึงเรื่อง grammar ทุกคนจะแบบ oh my god ฉันง่วงนอน ฉันเบื่อ นี่ก็เป็นเหมือนกัน เอาเป็นว่าง่ายๆ ขุดความรู้สมัยป .5 ป .6 ขึ้นมา กริยาช่องที่ 1 กริยาช่องที่ 2 กริยาช่องที่ 3 เลือนเลือนใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหมแบบเลือนลางใช่ไหมกริยาสามช่อง is am are is am are กริยาช่องที่ 1 was กริยาช่องที่ 2 was were was were I am young ฉันเป็นเด็ก ฉันยังเด็กอยู่ ฉันยังละอ่อน I was young ฉันเคยเป็นเด็ก ตอนที่ฉันเป็นเด็ก อันนี้คืออดีตกาลของรูปอดีตกาล past simple tense past พอได้ยินคำว่า past ก็คือ มันเป็นอดีตไปละ มันจบไปละ ตอนนี้ฉันไม่ได้เด็กแล้ว ฉันแก่แล้ว When I was young ตอนที่ฉันเป็นเด็ก ทีนี้ฉันจะพูดว่าเหมือนตอนที่ฉันเป็นเด็ก พูดว่าไงคะ Same as when I was young เหมือนตอนที่ฉันเป็นเด็ก I was so poor ฉันจนมาก มาร์คซักเคอร์เบิร์กเธอเข้าใจไหม Same as when I was young I was so poor ตอนที่ฉันเป็นเด็กฉันจนมาก แค่นี้ค่ะ Same me time young ก็คือ when I was young เคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะ When I was young I listened to the radio หลายๆคนถ้าเกิดทันเนาะเกิดมานานแล้วต้องเคยได้ยินเพลงนี้เป็นเพลงคลาสสิก ทุกต่อไปเนี้ยก็คือทุกครั้งที่ ดิฉันได้ยินเพลงนี้ดิฉันก็จะนึกถึงน้าป้าขึ้นมาทันที แต่ว่าความหมายในเพลงอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง ก็อาจจะเป็น Same me time young I listen to the radio Every sha la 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 every woe woe still shy Same me time young I listen to the radio ค่ะ Same me time young yesterday once more สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย